ตูบน้อยกับมันอยู่คนหลาย
เนาะมาได้ดีอันนี้แก่นได้ดีอันนี้
อืม
ที่จะตูบน้อยเพิ่นนี่ขยายเอาอีกหน่อยนึง
กินให้แม่นี่
อ่ะกินแต่อันนั้นบ่ละเจ้านะ กูบ่กินเจ้านะ
เอาจะกินได้มันสิเสียบท้องนะ
ปูปลากูบ่กินละ บ่อยาก
ยิง
อืม
อย่ากินได้มันสิเสียบท้องนะลูกมันกระทินนั่น
น้ำไม้ยอดแปลกเขาเอาจนเบิดใหม่
หมาที่กิน
เออ เฮ้อเป็นไรชะโมแซ่บบ่
<laughs>
อืม
ข้าวตันนี่
อืม ชีมือน้องกิ่งตั้มมานี่
โอ้เจ้าบ่ละตำ
เมื่อเฮือนนักแฝดแหละซับ
ตัวชีมือ
เก่งแท้นะ
หน่อไม้มานี่เด้
อื
หน่อไม้ก็เขาเอาจนเบิด
ม เดี๋ยวคนบ่อยู่เนาะ
เอา ทิมมันน่ะมีแต่ตอมัน
อืมคนบ่อยู่
คนบ่อยู่ไผเห็นกะ
คูดแท้คูดว่า
อืม
คนบ่อยู่
เจ้าของบ่อยู่แล้วเขาขุดจนเบิด
หน่อไม้เลี้ยงน้องแล้วหน่อไม้ละอันน่ะ
เตียง
หน่อไม้สัง
จังไผ
น้องตัวสังไผ
ไพกับหน่อไม้บงหั่นเด้
เออ เออ
ว่าสิเอามาต้มกิน
ป้าคือสิเผ็ดแท้ตำบักหุ่งกันเนาะ
เฮ็ดอยู่
อืม
แต่กลืนน้ำลายน้ำข่อยละ
<laughs> ใครอยู่เจ้าก็ยังอดได้เนาะ
<laughs> ยะ กินบ่ได้แล้วคาล่ำ
เอออดบ่ได้ก็เฮ็ดได้ซะ อันอดได้แหล้วเนาะถ้าบัดกินแบบเจ็บ ทรมาน
กินต้มหวานนี่ก็สิคาล่ำ
จะกินบานหยัง
บานดีเหนียว
อืม บานนี้นิ้ว
เพิ่นให้คาล่ำเหนียว
นิ้วทงดี
นิ้วทงวี
ทุ่งบี เลย
อ้าว
เหนียวทุ่งบีเพิ่น
จังหวะเพิ่นจึงจ่อย
จะไปเอา จะไปเอาอยู่ไสล่ะ
ลูก โทรเอาน้ำข้าเจ้าอยู่ขมีอยู่ที่ซังแหละ
เน้นบ่
บ่
อยู่ตะวันนี่
อยู่ทางอัน เราเทิงหั่นนะ
บอกนี่
อืม
จักบ้านอีหยัง ทั้งภูทั้งผาผู้แหละ400,000
โอ้
กินอีกต้มอีกเทื่อเดียวกินต้มอีกเทื่อนึงก็เบิดดอก
ก็รู้สึกแบบดีขึ้นอยู่บ่
ใครอยู่
ก็ไข่อยู่
อืม
มันหาเฮาผัด บ่เว้ย
ยังบ่ได้ไปกวดเบิ่งว่ะ
บีบน้ำไหมเราจะ บ่ได้ไปกวดคืนอีกเพิ่นว่ากินหมอนี่กินเบิด
อืม
มันจะไปกวด
บานตัวนี้แหละไปกวดคืนเพิ่นว่า
จะไปกวดน่ะมันตุ่มน้อยหรือตุ่มใหญ่
เพิ่นว่าใหญ่นี่นะ
นิ้วหั้นใด
แม่นเพิ่นว่า
ส่ำใดเด้
ให้ไปปาดให้แล้วมันใหญ่เลย
โอ้
มันใหญ่แล้วว่ามันเป็นเจ็บเนาะมันขับแล้วมันเจ็บอันนี้
บ่แม่เฮาก็เป็นคือกันหั้นนะแต่ว่ามันยังน้อยส่ำหมากสลีนี่แหละ
เออ
นายหมากสลี
ก็กินบานนั้นคอยพันบ่ได้กลัวเด้แต่มันยังน้อยนะ
อืมเพิ่นบ่พอปาดเพิ่นว่ามันยังน้อยอยู่เพิ่นว่า
อันนี้เพิ่นผันให้ไปปาดเลย
อืมมันใหญ่แล้ว
ถ้ามันยังน้อยเลยกินหวานเอา
มันใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วอืม
เพิ่นหัดพอดีเพิ่นว่าให้ไปปาด ครับ
อย่ามันลด
อันนั้น จังว่าฟังเบิ่งทางผู้ใหญ่
อย่ามันหล่นใส่อันนั้นเนาะ
มันลด
เพิ่น
ใส่หยังก็เพิ่นเว้านะถุงบีบ่
เลยตับ ไปตับ
อยู่ทงดี
เออ
เพิ่นว่ายามมันหล่นใส่ตับ
ๆยันหล่นใส่ตับกลายเป็นแนวอื่นอีก
แม่น แม่น
ตับเกาะตับแข็ง
เห็นบ่จังจอยลงข่อยนะข่อยจอยเด้
อืม
สูบลงบ่ก็หลาย เมื่อย สองเถื่อไปแล้ว
อืม
ไปสองเถื่อกับเอ็กโซเอ็กโกสองเถื่อ กับพญาอันเก่านั่น
อืมอืม
เมื่อย มาก็กินต้มบานลูกเอาสั่งเอาบานน้ำพวกนั้นพวกแมวพวกเราเทิง
ก็ดีอยู่เนาะ
เขมิ้นน่ะ
อืม
มากิน
มาได้ไหมทำแม่ แซ่บนะ
กินบ่เจ้าอะไร พริกกระเพาะคือกัน
บ่อยาก
อืม
บ่ชูได้บ่ชูข่อยกินบ่ได้หั่นน่ะ
แม่นแม่น กินไรก็บ่ดีได้ตัวนี้ตำบักหุ่งเลือดจาง
บ่ได้ไปขายหน่อไม้บ่มื้อนี้
เมื่อวานก็บ่ไป
เต็มเนาะเครื่องปรุเครื่องพังป้
ค่าน้ำใหม่กับบ่ขาย
แม่นไปขายก็เช้านี้ได้เงิน40
าจ้ะ
ไปขายมื้อเช้านี่
ปลาย
อืม
40ปลายพัน
ขายยังเนี่ย
ยอดมังอื้อกับมังบวบหั้นแหละ
เอามันลายเนาะย้อนมา
พอได้ซื้อนั่นแหละ
บวบก็ได้ เออตะทั่วทีบทั่วแดน
ยอดมังอื้อก็ 3 มัด10
สบายโอ้ พอเจ้ากินเบิดแล้วเราก็ไปเล็ดเอาต่ออีก สบายเนาะเครื่องปลูกเรา
ปลายยังวะ
นี่จังว่าคนพอเพียง ดุมันขยันเพียรตัวอย่างให้สาวโมเบิ่งเอา สาวโม อ้าวกินจนบ่มีเว้าเลยอันนี้ <laughs> ตัวอย่างนะเบิ่งเอาน้ำเหล้าแน่ปลูกพังหั่นน่ะ เวลากินเบิดก็ไปเล็ดเอาโลดสบายคือเราค่ะ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพบพ่อสาวนวลมานี่กันเนาะพี่ นะ บริเวณเขตบ้านชาวโมพี่น้องเอ้ยโอ้เจ้าเฮ็ดหยังเซลเซลอยู่พี่น้องเอ้ย ตัวเพื่อนพลังเบิกใหญ่หนึงเนาะ ยังหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นเด็กขึ้นโค้งค่ะหลังคา กว้างอะดีโลใหญ่ก็ใหญ่ ตัวผู้ใหญ่ที่ช่วย ที่ให้ทางสะพานบุญเป็น สะพานบุญนี่ก็คือหลังนี้ใหญ่ที่สุดพี่น้องเอ้ยที่สร้างบ้านสร้างเรือนให้เนาะ โถ โตเห็นยังเสียวเซลอยู่นี่นะ โตอ้าวจอบลอยมาพี่บ่นะ
ตามมาฮงตามมาฮงสบายดี
โดยสบายดี
มาดี
น้องปูปลามาพี่บ่ล่ะ
โอ้ย
มายังนะ
มาดิ
มาดิ
กินกับบ่มีล้างมือไปล้างมือ
อืม อันนี้เป็นแม่นเจ้ากินตำหุงเพิ่น
มาได้กินตำหุง <laughs> สบายดี
โดยสบายดี
ไปกินตำหุงสนวน
โอ้ยท้องดีซำเนาะกินก็ได้ส่วนกินก็ ท้องบ่ดียอมแหละขอบใจหลายๆท้องบ่ดี
นั่งนั่งในนี่บัด
ตำมะฮุงอันลวกอันนั้นบ่อันนอคา
นอค่ะ
ลวกเอาคา
โอ้
มาไหม
แซ่บแท้ได้นะ ของโปรดข่อยแล้วมักนอคานี่ แต่กินบ่ได้ยอมแหละ สุขภาพร่างกายบ่ค่อยดี
ก็จะกินบ่ได้เดี๋ยวนี้คาร่ำเลย
อืม กินพิษก็โอ้ยโอ้ยแหละปวดโค้งก็ล่างนี่ ฮู้เนาะมีแต่เล็กๆอันนี้
โอ้น้ำลายสิเลย
ป้
โดย กิน
เนี่ย
า
อ่างกินอ่าง
หน่วยน้อยนะหาจำนวนบังเอิญ
เลย อืม
หาจำนวนนะ
อย่างเนาะ
บังเอิญ
โอ
โอ้ย
จงไว้หน่วยใหญ่สองหน่วย
้ตัว
เอาให้เจ้า
เออ
มันมีแนวต้อนเอานี่ต้อน
ๆอ่ะขอมาขอบใจละลายๆ
ให้ตูคิดหน่วยหนึง เพิ่นมามื้อไหนเอาให้เพิ่นหน่วยหนึง
อยู่ดีมีแฮง อืม
ปลูกนั่นนี่
เพิ่นสิมาอยู่บ่มื้อนี้นะ
บ่ได้มา
ยังบ่มาง่ายอยู่
โอ้
จักยามใดบ่ฮู้
อืม
ตูบน้อยกับมันอยู่คนหลาย
เนาะมาได้ดีอันนี้แก่นได้ดีอันนี้ ที่จะตูบน้อยเพิ่นนี่ขยายเอาอีกหน่อยนึง อ่ะกินแต่อันนั้นบ่ละเจ้านะ
กินให้แม่นี่
ก็บ่กินเจ้านะ
เอาจุกินได้มันสิเสียบท้องนะ
ปูปลาก็บ่กินละ บ่อยาก
ทิ้ง
อืม
อย่ากินได้มันสิเสียบท้องนะลูกมันกระทินนั่น
หน่อไม้ยอดแปลกเขาเอาจนเบิดใหม่
หมาสิกิน
เออ เฮ้อเป็นไรชะโมแซ่บบ่
<laughs>
อืม
ข้าวตันนี่
ชีมือน้องกิ่งตั้มมานี่
โอ้เจ้าบ่
เมื่อเอื้อน
โซ่
ละตำ
นักแฝดแหละซับ
ชีมือ
เก่งแท้นะ
หน่อไม้มานี่เด้
อื
หน่อไม้ก็เขาเอาจนเบิด
ม เดี๋ยวคนบ่อยู่เนาะ
เอา ทิมมันน่ะมีแต่ตอมัน
คนบ่อยู่
คนบ่อยู่ไผเห็นกะ
คูดแท้คูดว่า
อืม
คนบ่อยู่
เจ้าของบ่อยู่แล้วเขาขุดจนเบิด
หน่อไม้เดียงน้องหน่อไม้ละอันน่ะ
เกียง
หน่อไม้จัง
จังไผ
น้องเป็นสังไผ
ไผ่กับหน่อไม้บงหั่นเด้
เออ เออ
ว่าสิเอามาต้มกิน
ป้าคือสิเผ็ดแท้ตำบักหุ่งกันเนาะ
เฮ็ดอยู่
อืม
แต่กลืนน้ำลายน้ำข่อย <laughs> ยะ
<laughs> ใครอยู่เจ้าก็ยังอดได้เนาะ
กินบ่ได้แล้วคาร่ำ
เอออดบ่ได้ก็เฮ็ดได้ซะ อันอดได้แหล้วเนาะถ้าบัดกินแบบเจ็บ ทรมาน
กินต้มหวานนี่ก็สิคาร่ำ
จะกินบานหยัง
บานดีเหนียว
อืม บานนี้นิ้ว
เพิ่นให้คาร่ำเหนียว
นิ้วทงดี
นิ้วทงวี
ทุ่งบี เด้อ
อ้าว
เหนียวทุ่งบีเพิ่น
จังหวัดทุ่งจ่อย
จะไปเอา จะไปเอาอยู่ไสล่ะ
ลูก โทรเอาน้ำกระเจ้าอยู่ขมีอยู่ที่ซังแหละ
เน้นบ่
บ่
อยู่ตะวันเนี่ย
อยู่ทางนั้น เราเทิงหั่นนะ
บอกนี่
อืม
จักบ้านอีหยัง ท้องปูท้องผาผู้แหละ400,000
โอ้
กินอีกต้มอีกเทื่อเดียวกินต้มอีกเทื่อนึงก็เบิดดอก
ก็รู้สึกแบบดีขึ้นอยู่บ่
ใครอยู่
ก็ไข่อยู่
อืม
มันหาเฮาผัด
บ่เว้ย
ยังบ่ได้ไปกวดเบิ่งอยู่ว่ะ
บีบน้ำไหมเราจะไป
ยังบ่ได้ไปกวดคืนอีกเพิ่นว่ากินหมอนี่กินเบิด
อืม
กินเบิดจะไปกวด
บานตัวนี้แหละไปกวดคืนเพิ่นว่า
จะไปกวดน่ะมันตุ่มน้อยหรือตุ่มใหญ่
เพิ่นว่าใหญ่นี่นะ
นิ่วหั้นใด
แม่นเพิ่นว่าให้ไปปาดหั้นแหละมันใหญ่เลย
ส่ำใดเด้ โอ้
มันใหญ่แล้วมั้งมันจังเจ็บเนาะมันขับแล้วมันเจ็บอันนี้
บ่แม่เฮาก็เป็นคือกันหั้นนะแต่ว่ามันยังน้อยส่ำหมากซีรีนี่แหละ
เออ
ในหมากซีรี
ก็กินบานนำคอยพะบ่ได้กลัวเด้แต่มันยังน้อยนะ
อืมเพิ่นบ่พอปาดเพิ่นว่ามันยังน้อยอยู่เพิ่นว่า
อันนี้เพิ่นผันให้ไปปาดเลย
อืมมันใหญ่แล้ว
ถ้ามันยังน้อยเลยกินหวานเอา
มันใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วอืม
เพิ่นหัดพอดีเพิ่นว่าให้ไปปาด ครับ
อย่ามันลด
อันนั้น จังว่าฟังเบิ่งทางผู้ใหญ่
อย่ามันหล่นใส่อันนั้นเนาะ
มันลด
เพิ่น
ใส่หยังก็เพิ่นเว้านะถุงบีบ่
เลยครับ ไปตับ
มีของดี
เออ
เพิ่นว่ายามมันหล่นใส่ตับ
ๆยันหล่นใส่ตับกลายเป็นแนวอื่นอีก
แม่น
ตับเกาะตับแข็ง
เห็นบ่จังจอยลงข่อยนะข่อยจอยเด้
อืม
สูบลงบ่ก็หลาย เมื่อย สองเทื่อไปแล้ว
อืม
ไปสองเทื่อก็เอ็กโซเอ็กโกสองเทื่อ กับพญาติอันเก่านั่น
อืมอืม
เมื่อย มาก็กินต้มบานลูกเอาสั่งเอาบานน้ำพวกนั้นพวกแมวพวกเราเทิง
ก็ดีอยู่เนาะ
เขมิ้นน่ะ
อืม
มากิน
มาได้ไหมทำแม่ แซ่บนะ
กินบ่เจ้าอะไร ผิดกระเพาะคือกัน
บ่ยาก
อืม
บ่ชูได้บ่ชูข่อยกินบ่ได้หั่นนะ
แม่นๆ กินหลายก็บ่ดีได้ตัวนี้ตำบักหุ่งเลือดจาง
บ่ได้ไปขายหน่อไม้บ่มื้อนี้
เมื่อวานนี้ก็บ่ไป
เต็มเนาะเครื่องปลูกเครื่องพังป๊าด
แม่นไปขายก็เช้านี้ได้เงิน40 ปลาย
ไปขายมื้อเช้านี่ได้ 40ปลายพัน
อืม ขายหยังแหน่
ยอดมักอื้อกับมักบวบหั้นแหละ
เอามันหลายเนาะย้อน
พอได้ซื้อนั่นแหละ
บวบก็ได้ เออเตอะทั่วทีปทั่วแดน
ยอดมักอื้อก็ 3 มัด10
สบายโอ้ พ่อเจ้ากินเบิดแล้วเราก็ไปเล็ดเอาต่ออีก สบายเนาะเครื่องปลูกเรา
ปลายยังวะ
นี่จังว่าคนพอเพียง ดุมันขยันเพียรตัวอย่างให้สาวโมเบิ่งเอา สาวโม อ้าวกินจนบ่มีเว้าเลยอันนี้ <laughs> ตัวอย่างนะเบิ่งเอาน้ำเหล้าแน่ปลูกพังหั่นน่ะ เวลากินเบิดก็ไปเล็ดเอาโลดสบายคือเราค่ะ อ่ะยากช่างไปล้างแล้วกิน
ตำกล้วยก็ยังบ่ได้ตั้ง
ผักธรรมบ่ได้ปุ๋ยเลยธรรมชาติ
เออไม่ได้ปลอดสารพิษ
นั่นน่ะปลูก ธรรมชาติเบิดแล้วนี่
สบายคือเรา
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง
ดุหยังก็ได้กินอันนั้น
0 -0 เท่าไหร่
เราแห่งบ่มีหัวมีสวนแห่งบ่ได้เห็นมีงัวมากินของเราเลย เจ้าโหลดหัวสวนเต็มหอบเพื่อนก็ยังให้งัวเข้าไปกินข่อยละงืดหัวอยากแตก เออ จะว่าได้ซะ
ข้าวลูกก่อนลูกนอนเนาะ
<laughs> เออ
งัวเขาก็บ่ไล่
เออเจ้อเบิ่งแหน่ตัวอย่างเพิ่นบ่มีหัวฮอดสวนเพิ่นก็ยังได้กินเครื่องปลูกเครื่องฝัง
51
คันนี้มือหนึ่งสมมือหนึ่งหมดได้ งัวหลาย
51 เท่าไหร่
อืม
งัวน่ะบ่เว้าเป็นหมู่อยู่
เงือ เลข
โอ้มีหัวก็เปิดประตูถามันอยู่มันก็เข้าแล้วสิยากหยัง
51เท่าไหร่ 21เอา
สัตว์มันสิฮู้หยังเด้ถ้าคนเราบ่รักษา
โอ้ย เอียงเลยเอียงเอียงเลย
กินไวๆเด้อจักหน่อยลูกให้เด้อ
ผักบัวละพาต่างประเทศต้นใหญ่แท้ๆเนี่ย
เอ้าซั่นบ่วรภาแบบใดน่ะ
ในสวน
ใหญ่เด้
เด้อนั่นเด้
ใบใหญ่ๆนั่นนะ
ย่างไปส่งมั้ย
ทันได้หากระโซ
ในหัว
สร้างว่าข้อยคือบ่ฮู้
งามอยู่ในสวนน่ะ
กินบ่ได้บ่
ได้แล้ว
อ้าวเจ้าคือบ่มากินกับตำบักหุ่งคักแท้ๆ
ก็หอมคือกัน
เออ
ผักบัวละพาก็หลายอยู่นี่นะ
เออกินกับลาบซี้นเนาะ
แม่
อืมๆๆ
เฮ็ดของสำคัญไหน
บ่แพ้เฮาดุดอกมันหยังก็ปลูกผังหยังก็พอได้กิน
ขายได้เถื่อแล้ว
อืม
ต้องปลูก
ลูกนอนอยู่ไสหมอ
หางเพียงไหม
เทิงเฮือน
หางเพียง
ตาราง อ้าวจะอยู่หั่นบ่พงหะ โอ้จอบลอยมาตอนไหนมานั่งขมกอยู่พี่เดี๋ยวมาอ้าวสมฮูไปเฮิงบ่ได้อันนี้ว่ะ
อันเด้ เพิ่นเอามาให้แต่ต่างประเทศพู้น
โอ้สร้างว่าแท้อันผู้เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้นี่บ่
แม่นเลย
โอ้
บางอื่นบ่เป็นหมากบางอื่นหน่วยใหญ่นะบางอื่นบ่เป็นหมากบางอื่นนะ
คักอะดี
มันบ่ถือกับดินบ่
กินก็หอมธรรมดาแบบหัวละพาเฮานี่เนาะ
ก็หอม
แม่นนะ
แม่น
อืมคักอะดีอ้าวสมโม ตำบักหุ่ง
เบิ่งไปเบิ่งมา
ลองกินมาดูมันเป็นแบบไร
เบิ่งไปเบิ่งมาบ่คือบ่อยากคือผักบัวละพาซับ
โอ้มันใหญ่เกินเลย <laughs> แต่ว่ากินคือกัน
กินก็หอมคือกัน
แม่น
มันอยากเป็นคือใบอัน
ยวดเราได้หากินมึงดูสะโพ บาทเดียวเลยสะโพเฮ็ด
แซ่บอยู่
แบบบ่ล่าง
แบบบ่ล้างเลยอู้ปลอดสารพิษคักอะลี
ผักสด ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง
เออบ่ต้องล้างมันดอก
บ่ได้ใส่ยา
เออเนาะ มีแต่ตูบน้อยเนาะล่ะ
จะได้ตูบน้อยอย่างวะ
อืมเฮ็ดฮอดสายแล้วสายแล้วแต่หลังคานี่อันนี้นะ
นี่แต่หลังคา
อืม
หากเพิ่นว่าว่าคันแม่นบ่ค่า ว่าสิให้ข้อยไปผ่าตัดหั้นเพิ่นก็ว่า สิโอนมาสิมุงให้มันแล้วเพิ่นว่า
อืมอันนี้เพิ่นโอนมาให้เจ้าไปผ่าตัดบ่หรือว่าอะไร
เพิ่นว่าเพิ่นสิโอนมาให้ผ่าตัดนั่นแหละ
ว่าสิทาผ่าตัด
โอ
จั่งว่าหยุด้ทางนี้ก่อน
อ้าวก็แล้วแต่เพิ่น
อันนั้นแหละจั่งว่า
ก็ดีได้เอาชีวิตตัวเองไว้ก่อน
แม่นเพิ่นก็อยากเอาชีวิตเราไว้หั้นเด้
โมโมตื่นแล้วโม
อืม เพื่อนเพื่อนก็เอาไว้นำหลังเนาะ
โดย
อือเสร็จบาดนี้วิ่งบาดนี้
อะไร
แล่นบาดนี้ โอ้พอเด้อตาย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 รถบาดนี้เอ้าเอ้า
หายแล้วน้ำมนต์หายแล้ว
สร้างเป็นปลาลูกนอนพุ่นตัวเองมาพี่ เอาวิ่งได้แม่ เอาวิ่งบ่เป็น <laughs> อย่างมาเนี่ย
กินอิ่ม
<laughs>
<laughs> กินอิ่มแล่นบ่เป็น
โอ้ ยโมเอ้ย ลูกคานออกมาให้ล่ะ เอ้ย หลังใหญ่ดีดอเนาะ
คานหาแม่เลยค่ะ
บดหลายเติบได้นี่เนาะหลังคานี่เนาะ
เบิดหลายเติบ
ประมาณ 4-5 หมื่น
ยังเดือดอยู่อันเด็กอันนั่นบัดนี้เนาะวางแล้วเฮากับเอากระเบื้องว่าโลซิ่งคือเก่า
เฮ็ดสิ่งหั้นแหละ
โลซิ่งเนาะ เออตัว
สิ่งเอา
โอ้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 
มันถือเพิ่นเด้อมันถือเพิ่นเด้อ
ถือเพิ่นนะ
<laughs>
นี่ก็ติดข่าวเขามากินยังบ่ทันก็ให้เบิดเดือนยังบ่ทันเอาเงินให้เขาอยู่
อืม
บ่มีเงิน
มีเงินจ่ายแล
บ่มีเงิน้จ่ายแหละ
ว
อืม
เจ็บเป็นเอ็นอุ่นแน่นี่มันจะปัวกันน่ะบ่มีหอนเงินไปโรงหมอสองเทื่อกะ
สองเทื่อสามเทื่อ
เบิดเป็นล้านสองล้านเลย
โอ้ซ้ำบ่ปีแล้วไปหาหมอหน่อยลายก็ได้จกแล้วเจ้าบ่มีก็ยืมแล้วไปฮอดเพิ่นเลยเด้
แต่สิขอเพิ่นไว้หั้นแหละว่าบ่ทันได้เงิน
อืม
ฟังเบิ่ง ได้เงินพุ่นแหละจั่งให้
อืมแต่ว่าเพิ่นโทรมาบอกมาคุยอยู่เนาะผู้เพิ่นช่อย
เพิ่นก็โทรเข้ามาเบอร์น้องมีหั้นเด้
อืมอืม
โทรเข้าเบอร์น้องมีทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ต่างประเทศน่ะ
อืม
เพิ่นก็โทรเข้าเบอร์น้องมีอยู่เพิ่นก็บอกน้องมีหั้นแหล้ว
อืม
เพิ่นก็ว่าสิช่วยแม่
ยายคนหมดตัวนี้แหละยังตัวสองหน่วยนี่บัดนี้
อื
<laughs> ไว้ถ่ายไปแล้ว
ม <laughs> เดือนเก้ารับแล้วเนาะ
ห่อเข่าไปแล้ว
อืม
ก็
เดือนหน้าติบ่
เดือนนี้แหละ
บ่เดือนนี้แหละ
อ้าวแม่สิบ่ข่อยบ่ได้ฮู้เด้เดือนนี้บ่
เดือน
เดือน
อ้าว
นี้แหละ
นี้แหละอ่ะอย่าลิ้นน้ำก้อนเด้อ
วันที่ยังได้บัดนี้
อันนี้ก็จะคำแล้ว
ถึงวันที่ยัง
6 ค่ำมื้อนี้แฮม6 ค่ำเลย
มันทุกคำ
ถ้ามันกระบุกอยู่มาสองมือสามมือได้ว่า
6 7 8 15ติบ่
ไปไปกับบ่ได้
15
ก็บ่เฮิงซะเนาะ
อย่า
อืม
เบิ่ง
ยังเด้อันนี้เฮ้ออยู่น้ำเย็นบ่ล่ะ
อย่าลิ้นเด้ออย่าลิ้นเด้อ
มันกระบุกกะโล 20,000ผู้ใดสนวนน่ะ
โอ้
20,000 25,000
คือบ่ไปผ่ามาขาย
พาอยู่ที่เขาก็หยุดบางอย่างเงี้ย
ฮักก็หยุดมื้อนี้แหละเมื่อยแห้ง้เลยหยุด
โอ เออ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 
คู่มือของนั่งจองเนี่ยมันเจ็บเด้
โอ้
นี่พามันกระบุก
นั่งเบิดมื้อเบิดเว้นเนี่ยมันเจ็บ
โลหนึ่งโลหนึ่งหลายเติบบ่
หลายเติบอยู่
ครึ่งถุงยางเลยเนาะ
ข้าวผาเมื่อเช้านี้ นี่จะแตกก็แตก
อืม
แห้งแต่พาบ่เป็น
เอ๊ะ พาบ่เป็นแล้วบ่ได้แล้วเขาพาบ่ได้แตกเด้
อีพิงพามันก็ยังงามเลยมันบ่ได้ถิ่มจักหน่วย
อืม
เด้ผู้น้อยๆเด้
มือมันน่ะ
ผ่างามๆบ่ถ้าว่าผ่าครึ่งเนี่ยเขาบ่เอาบ่
เขาบ่เอา
เขาบ่เอา
แม่
เออโห
เขาพาแบบให้มันติดกันเด้
เออเอองามๆ
มันติดกันบ่ได้
ติดกันแต่เขา
ผ่าแล้ว
อืม
เอา
มันเป็นไก่กุ้ม
อืม
ถ้ามันพาเพื่องเนี่ยเขาบ่เอา
พาเฟื่องแล้วบ่เอามีแต่ว่า บ่ได้ผ่านแบบว่าถือมันนะบ่ได้แม่งเด้ครับเอาไปขาย
โยเขาแบบมาเขาซื้อไปต่อแล้วไปอาหารห้านหออาหารเด้ ไปขัวไปขายเนาะ
ในนั่นบ่
ประมาณนั้น
บ่ฮู้คือกันแล้วเขามาหับซื้อมีเท่าใดเขาหับซื้อเบิด
เอาแบบอันคนกินดื่มกินหยังหั้นเด้กินเก็ดไปนำ
โล แต่ว่าเขาซื้อก็แข่งกันบางคนก็โล25บางคนก็โล30
อืม
บางคนก็โล 20
ใช่บรรทัดโล 30
แล้วก็ไปขายโล30พอแล้วเนาะ
ถ้าบรรทัดซื้อนะโล30
อืม
ไปเก็บก็เข้ากกได้กัน
บางอยู่บ้านนี่บางคนก็ซื้อโล25บาง
กกได้ก็
แถวนี้ก็หลาย
คนก็โล
จนแป้นเขากวดเขา
อยู่แถวข้างเฮือนซาวโมนี่หลายอยู่
หลายก็เขาเจ้ามาเอาเบิดเลยทางเหนือ
หมดแล้ว
อืม
พู้นเขาเจ้ามาเก็บื
อ ม
เขาหลอกเก็บหมดแล้วแถวนี้ไง
ทุกข่อยผู้อยู่ใกล้ยังบ่ได้หลายได้น้อยหนึ่ง
บ่ทันไง ไป
บ่ทัน
อืม
เริ่มสอบสองสอบ
เขา
โอ้ยรุ่นอันนั้นเด้เนาะรุ่นข่อยมาใหม่ๆหาแบ่มันบุ่น บุ่นกองไว้กองไว้งัวนะหรือว่าแบ่เด้
ว่า
งัวนะ
ว่าเบิดมันก็บุกเขาเล่าเขาก็บ่ได้ออกมาพามื้อนี้ไม่เฒ่ากับเพิ่นนี่แหละพาเทียบกับผู้น้อยนี่แหละพา
อืม อืม
เพิ่นมุนหมดมือก็ได้พากันน้อย
ก็บ่ได้หลายได้มื้อ 50
อืม อืม
60พอได้ซื้อกิน
บ่ได้ซื้อกินซื้ออยู่
พาก็ได้หา
อ่านว่าพากระบกไปเลยผู้ <laughs>
ว่ายันผ้าถึงมือเพิ่นยาก็
อืม
บ่ยาจังว่า
ดุเนาะ
พาบ่ได้เสียเพิ่นหน่วยเพิ่นพาจ้อยจ้อย
อืม
งามงามมันพา
รถถีบไผล่ะนี่
ก็ถีบแต่เพิ่นพู้นแหล้ว
โอ้ยรถถีบอัน
โอ
แต่เพิ่น้มาช่วยเหลือเพิ่นเอาให้สองคันคันหนึ่งป้าอยู่ในบ้าน
ถีบแต่มามอบตะกี้พู้
แม่น
อืม
รถถีบอันสมุกดาเด้เพิ่นเอามาให้
สมุกดามาให้
อืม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 
คันหนึ่งอยู่ในบ้านบ่ได้เอาออกมา
คือสู่ยานแท้นะ
มันโซ่มันยานเลย
เขาขี่มื้อเช้านี่โสมันตก
โซ่มันตกเลย
โอ้
ว่า บัดเพิ่นจะเข้าโรงเรียนนี่ได้หาเงินได้ยังว่าอยากมีเงินยังว่าอยากแพงเพิ่นขี่ไปโรงเรียนมัน
อืม
บีแตกเลยเด้ค่ะ
ไกล ขี่
ใครอยู่มันใกล้อยู่โรงเรียนนำนี่ อันน้องปลาได้ใช้รถจักร โอ้ปลาไปพุ่นแล้วก็ยังมาลิ้น อืม อิหยังอันนี้โอ้ยมันยังอันนี้
หิว
อู้หิวมานี่ บ่ละเออมักมานี่บ่น้อยนี่
ปงลงปงลง
อยู่นี่
เออแล้ววะ
บ่ได้อุกหยังกันอุกแต่เรื่องข้าวกิน
เออโยหลายคนบ่ไหวแล้วแบบนี้นะ
คันมีข้าวกินเนี่ยก็ไคแหน่พอได้
อืม
หาเงินก็พอได้ซื้อของกินกินยังว่าบ่อุกปัจจัยปานใด
เมื่อวานนี่ก็ได้ข้าว2
มัน
โล ก็จะตัก เขา
หลายคนกินเนาะ
ก็จะตักให้บ้านนี่ข้าว
ข้าวสามต้น
ลูกสาวเลยสาสามีเลยสาหางานหยัง
เพิ่นไปอยู่พุ่น
เพิ่นก็
ไปอยู่นำแม่เฒ่าเพิ่น
อืม
อยู่นำย่าเพิ่น
อยู่น้ำยาเพิ่นนางนี้น่ะ
อืม
อยู่ ผู้แลแล้วเฮือนผู้ใดเพิ่นสิมา
เอานี่
อืม
มันบ่มีบ่อนอยู่เด้
อืมอืม
มาก็บ่มีบ่อนอยู่ในนี่นะมันแหย่กันเพิ่นไปอยู่เฮือนยาเพิ่นก่อน
แง่กันนี่กะ
แล้วเฮือนเพิ่นจั่งสิมา
อืม สินอนใส่เนาะ โตตูบนั่นม้างนะบ่ซะ
ฮะ
ตูบเก่าจะม้างแหละ
บ่ได้ม้างกับลูกกับเขาบ่อยู่เด้ คันแม่บ่อยู่เขาก็บ่อยู่
มีคนนี่มาขออยู่
ผู้เผาถ่านนี่แหละมาขออยู่ก็ให้เขาอยู่
ให้เขาอยู่ เอาไล่ใหม่เลย
แม่น
ทำไร่ใหม่แล้วนี่เห็นรูปร่างเลย รอแต่ว่าเพิ่นมุงหลังคา
ให้เขาเบิ่งก้อนไม้เนื้อตอกให้
เขาเบิ่งเครื่องหั้นแหละ เพราะว่าเครื่องยังบ่ทันเอามาเบิด
พอได้เก็บมากิน
แม่นเด้ ใครก็ถิ่มปะไว้แล้วละเนาะ
เครื่องเฮือนก็ยังบ่ได้เอามาเบิด ให้เขาอยู่เฝ้าให้ซะก่อน
ยังนะ ยังเด้นะ เออ อยู่
อย่าดึงลูก อย่าดึงลูก ให้เขาเบิ่งกกไม้อันนั้น
เอมีบ่ได้ไปขายเครื่องบ่สละมื้อนี้
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
บ่มีเครื่องขายมั้ง
มีเครื่องค้าเครื่องขาย เจ้าได้จ้ะ ขายคือเก่า
ง่ายอยู่แล้ว
ขายเครื่องออนไลน์คือเก่า
โดย
เออ
ขายคือเก่า
ขายดีอยู่ติ
เอาผ่าน
เออ ดีแท้ล่ะ ฝึกฝนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก่ง เก่งจังหน่อยก็ไลฟ์สดนั่งเว้ากับเอื้อยมี <laughs> มาดิ้นนำกันนี่ เออ เอา แวะเข้ามาคุยดิ้นเจอน้องปูปลา <sighs> กลับปะก่อนบัดนี้เด้อล่ะเด้อ เออ เอา สบายดี ปะเด้อ บัดนี้เด้อ โดย
สบายดี
โดย สบายดี อ่ะ มื้อนี้ก็มาหาครอบครัวเพิ่นเนาะ ก็เห็นบังเอิญเห็นทางสาวโมเพิ่น พี่น้องเอ้ย จังใดคลิปนี้ก็เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสาวนวลเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี